ค่อยๆค่อยๆลากตีนมันค่อยๆลากตีน
เดี๋ยวตีนอยู่เปียอยู่เปียอยู่
เออค่อยๆ
มันแต่น่ะ
มันมา
เบิ่งไม้ก่อนเบิ่งไม้ก่อนอยู่ไสเนี่ย
โอ้นี้อันนี้ เอียนยังก็
ย่าลงอีกที่ไหนใช่ครับหามาลงอีกไหมอ่ะ
เอามาไว้เลยนะ เอาลงคือเขาละ
ลงมายัง
ลงด่วนเนาะ
ไม่พูดได้มาเอาดอกก็จะเรียบอยู่นี่
มีไฟป่าอยู่ เราว่าปันเขียนมากูขึ้นมากูจะลงได้ไงปันเขียน
เจ้าเจ้าจิมันนอนเฝ้าอยู่ห่ะ
พูด เจ้าน้อยก็จะมาเฮ็ดเถียงนอนอยู่นี่
เออเจ้าหนานอนเฝ้าอยู่เนาะจิเป็น
เอาต่อไฟนี่นะไรบอกต่อไฟเสาหน่อยมา
เออ เออ
เมื่อล่ะเจ้าจิเป็น
ที่เชื่อสายไฟก็ต่อมันเนี่ย
เมื่อล่ะมันเป็นยากอีหยังสั้น
ค่าไฟก็ได้ได้เสียเองนะถ้ามันเลยอะ
มันไม่ได้เสียดอก
บ่ได้เสียดอก
เมียน
เจ้าจะ
ร้านไฟไว้อย่างก็เจ้าซื้อสายไฟมาต่อมัน
เจ้าจิเบิ่งหยังก็ไม่ได้เสียดอกอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ
ต่อมันเสียปัญญาท่าน
นั่นล่ะมันดีอ่ะ
แม่เจ้าตู้เย็นมาไว้มันก็บ่ได้เสียดิเนี่ย
แม่น สัตว์ใส่คนเดียวนึงอ่ะ
อืม
อยู่คนเดียวมันเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกกันด้วยนะ
ไม่เตี้ย
ทางกูละ
เออ
นาลีนาลีดึงข่าวด่างขึ้นอีกนะ ห่วยโอ้ยกะเบิ่งนี่แม่นเอาผู้ควบคุมด่างอ่ะ
โอ้สร้างมันป่าน้อยเดียวที่ยังกูเนี่ย
ห่วย
บ่ตนว่ามือเนี่ย
ก็ย่านตัวใหญ่มันลอยออกเนาะ
โอ้อันนี้มันแล้วลงอีกเรื่องใหม่ที่เนี่ย
เอาลงคือเก่าละ
โทษล่ะ
บ่ลงบ่ได้หรอก
ลงอ่ะย้ำมันมันมันเอายาก
ทางเรา
เพิ่น เพิ่นย่านน้ำเหี่ยงเส้นน้ำปานนี้ยังคิดว่าเหี่ยงอยู่
บ่มีแหง
บ่บ่
บ่แห้งหรอก
ถ้าน้ำปานนี้จะเหี่ยงเนาะ
ที่แห้งบ่ได้เด็ด
โอ้
ดินมันอยู่น้
ถ้าน้ำเพียงเดียวก็บ่เหี่ยงได้ไหมครับเดี๋ยวว่าเดือนห้าฝนก็ตกอีกเนาะ
โอ้โอ้โอ้นี้สิอัน ยกบ่ไหว
นี่ไปเหี่ยงหาสิแตกอย่างน้ำปานนี้เนาะแม่
แต่แล้วกูจะกูได้ปลูกอย่างกูบ่กล้ากันปลูกนะ
โทษล่ะ
เออ
อย่าปลูก แม่นปลูกได้ก็บ่ใหญ่
อืม
ไม่หยัง
สิมึงน้ำแล้วบ่
โอ้ยผู้ดาวคงใหญ่ไหนนะผู้น่ะ
โอ้ยมันแม่นอยู่ซ้ำเนี่ย
แล้วก็บอกกันกินไป บอกกันปลูกโยกกันเชื่อไอ้นั่นเนี่ยปลูกคนบอกอยู่ก็ได้คนหน่อยนึงนะ
ไหนร้องเพิ่นปลูกไว้เพิ่นร้องเพิ่น
เออมันปลูกอย่างกินเนาะ
เพิ่นบ่ร้องเพิ่นบ่ฮู้จักดอก
เอาปลูกกันนี่ได้อัน บอกเออได้สองกันแปดหน่วยถึงเนาะแค่เดียวนะ
เออบักอือแม่นอยู่อันนั้นเสีย
มันแม่นอยู่ตอนนั้นฝนตกอยู่อ่ะ
บอกช่วงนี้บอกปลูกพวกฝนพวก
โอ้ นึกว่าสิตักน้ำนี่โหดซั่นดอก
บ่บ่บ่ตักเนี่ย
แล้วตักน้ำนี่อุ้ยพุ่นล่ะ
เอามูนี่ปลูกยันหานี่ไข่บักเชียน่ะ
ไม่เตี่ย
เนี่ยเพิ่งค้าเขาเดี๋ยวว่าไงอยากเชียค่าเปียกน่ะ
โอ้ย ลองมึงซะแล้ว
ดึงไว้ตึงๆไว้เนี่ยอย่า
ดกโพด
โอ้ยไว้ผู้ควบคุมข่าวดัง
ตัดจะตกแล้วมันจะโดนความ
นี่ป่ะ
มันถึงขนาดมันลงไปบุล่ะ
เห็นบ่ฮะ
ของไม่เร็ว
ไม่อ่ะ
บ่มีสโลมัดออก
แล้วเด็ดเด้อ บอกอย่างแท้
สโลมามัดใส่เนาะไม่ใช่
โอ้โหไปว่าหอดมั้ง
ปีกับบ่มีดิ
บ่บ่บ่ได้เอามาแต่คน
มันของไม่ให้เดี๋ยวพุ่นน่ะมันเป็นหมวก
นี่ติ
เอาดอกนี้ก็ ขาบ่จม ขาบ่จมลงไปน้ำได้แอนได้ปะปวดดูเนี่ย
เอาหัวลงเลย
ขาบ่ลงให้เลย
เออเอาวางหั่นล่ะเดี๋ยวเขายกด่างขวบเอาวางหั่นล่ะ
อีหยัง
แอนแอนขาบ่ลงให้เลย
อีหยัง
พูดจากบ่ลงไหม
เอาหัวลง
เนี่ยว่าคุณจมลงนะ
เออ
เอาขาขึ้นฟ้าเอาหัวลง
น้ำมุดจังไดเอาแต่ขาเอาแต่ตีนลงหัวบ่ลงไหม
ว่ากันแล้วว่ากันแล้วไหมอ่ะ
โอ้ยเว้ย
กันหมดว่างนี่ก็บ่มีดอกมีขอนอยู่หั่นนะ
นั่นน่ะ เนี่ย
นี่ว่าจะด่างก็เป็นที่อะไร
เอ้ามันก็ตึงผลไม้อยู่หลงเด็ดว่ะ
ว่าตัวมันรักหลายเถอะวันนี้จะไม่เยอะ
นั่นแล้ว
ไปตรวจตรวจอยู่เนี่ย
เอาข่อยคือเอามามือได้หน่อยนึง
ว้าย ข่อย
เปลี่ยนแล้วเนี่ย
ข่อยเห็นเจ้าขนอยู่นี่เดือนหนึงแล้วเนาะเอามามือละอันก็ร้องมึงซะแล้ว
เอายกความขอนไงทำนี้
เออสร้างมันว่าแต่ไล่ปลาออกซะก่อน
โอ้นั่นไม่ขอนตัวขอนไม่ไม่ขาม มันมีสองขอนน้อย
โอ้ลาลามันอยู่ซื้อนั่นล่ะ
ไล่ปลาออกแล้วบ่เป็นหยังดอก
ๆมีขอนไม่ประคามตัว
ตัวนี้มันเปลี่ยนหมดแล้ว
ลมเนี่ยอยู่นี่น้องมอง
โอ้ยสำนีบ่ล้มหรอก
แม่นบ่
ว่าอยากให้ลมไปเบิ่งสาพุ่น
คือฟูมันจมคักขนาดมันร้อย
บ่ให้บ่จมนี่เดี๋ยวนี้เหม็นข่าวอยู่นะเออ จังว่าลูกด่างมันอยู่อ่างไหนสิเนี่ยทั้งพุ่นคือไผจวดจวดอยู่พวก
ตรวจที่ก่อนลูกหลาน
ฮะ
กูละไฟตรวจที่กูละ
ลูกด่างอยู่ไสน่ะเด็ด
เนี่ย
บ่เครื่องพุ่นคือไผจวดจวดอยู่พวก
กูละลูกมัน
โอ้ยดึงเข้ามาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกลางลูกที่ไหนไม่ให้คำเนี่ย
เนี่ย
เอาพี่ไหม
อยู่น้ำกูนี่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไหลไปเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยไหลจากส่วนของกูเนี่ยเอาจับมือด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นหมดเนี่ย
กำลังไล่มาอยู่นะ
หัวทางปุ่นไหมอยู่ปุ่นหรือ
เนี่ยเนี่ยลูกด่างกันเนี่ย
หัวอยู่รอปุ่นไหม
พุ่นละอยู่พุ่นละอยู่กลางพุ่นละทั้งนั้นน่ะ
ออกข้างนอกก็ไปอยู่เข้ามาเด้อ
เรื่องไหนละ
โอ้ย ดังกระติดกางเกง
เดี๋ยวจะอยู่
ไม่ความขอนนะมันนะ
มันมีขุดลงไปแยกมายอกฟัง มีหม้อมีอย่างนี้นะ
โอ้ยดังกระติดกางเกงไปเลย
หม้อแตกหม้ออย่างหม้อดินนะนี่ว่า
เดี๋ยวอยู่ซื้อเพีย
หม้อดินจะเขา เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าป่าไผ่วะ
คนแล้วเมื่อคืนนี้คนว่านั่งอยู่นี่
มันดึงดัง
เสียงนกจะกันเสียงอย่างนี้เป็นได้นอนอยู่แล้ว
เมียน
เฮ้ย
ตานอนนอนหน้าเดียว
ว้าจะรู้จักค่อยน้อยไปเนาะ จะแล้วกล้านอน
แต่แต่แต่หมากับห้องใส่เฮาแต่อยู่ให้นาพี่ดินี่
การจะตกเนี่ย
บ่ตกบ่ตกเห็นอยู่
อ๋อมันอันนี้ดอกเผือกมันเป็นอยู่ไม่เหมือนป่า
ไปใส่เบ็ดขึ้นยาน้ำก้นต้อยต้อย
ว่า
เออ
บ่ออกเลยบ่เนี่ย
นี่หยัง
ติดกระตุ้ม
ถอดกางเกงออกรถ
เอาด่างท้ายถึงมาเนี่ย
ว่ากระดูกให้มันขาดหรือเพียงนี่
โอ้
กระตุ้มน่ะนะ
แห้งดอกน้ำเป็นนี่แล้ว
ตายตาย
กระตุ้มเนี่ย
เว้ย
แม่นบ่อย
มันขาดหรือดังนะขาด
บ่ได้บ่ได้
มันยังไม่
<laughs> โอ้
บ่ได้
เดี๋ยวร้อยกระทง
โอ้
กูมาเงืดแต่เนาะบาดเนี่ย
โอ้ยคิดว่า
เบิ่งดู
น้ำไม่แห้งดอกมันน้ำมันซึมลงมาว่า
โอ้ยถอดกางเกงมาปลดออกว่าดิแม่
มันว่าน้ำบ้านซึมลงมากันน่ะ
โอ้ย
มันอยู่แล้ว
ของซิปอ่ะ
โอ้ยป่ามันท่อนก็พูดแล้วล่ะ
อืมบุหรี่อยู่ในกบว่ะ
ท่อนกันไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยเอาขึ้นแหน่มันสิเมียปฏิหาอีกแล้วกางเกงมาทิ่มมา
โอ้
มันจะเราถือเรามาบ่กันหลายเนาะเอาไปยังมากินบ้านบ่กันเมียเพิ่นน่ะ
เออ
แล้วเวลาไปกินมากินบ้านแล้วอ่ะท่าน
เออ
ไปซื้อละ
เอ้ยเนาะเห็นว่าก็
หลานแซ่บอย่างนั้นเพียง
เบิ่งข้างนอกก่อน
เห็นว่ามันหนาวก็ให้กินน้ำเนี้ยติ
อ๋อ เจ้ากับไหเอา
ไปฮอดใกล้ๆค่อยไปท่อนเอา
โอ้เฮ็ดดีๆเด้อพวกบ้อนบักอย่างคักเลยวะ
พูด
มีหมอกขนาดพวกยุ่งมีหมอก
อย่าดึงแหงหลายอย่าดึงแหงหลาย
ฮะยังก็เจอ
เออ ตีนมันสิลอยขึ้นน่ะปลามันสิออกเอา
ไปหน่อยตัว
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เป็นหยัง
ไม่
มาอีกแล้วโอ้ยโซนกำแล้วมุดจังไหนสนะ
มันไปฮอดพ้นอยู่ตลอดนี่ฮะ
โอ้ยปันว่าเบิดแล้วเบิดแล้วพุ่นเด้
มันไปบ่ฮอดฮะ หันใจบ่อิ่ม
โอ้
โอ้
สู้หันใจในน้ำได้มันก็บ่แม่นคนแล้วล่ะพ่อเอ้ย
บางทีว่ามาเจียงยากก็เจียมันเจีย
อันมันมีขอนอยู่หั่นอันนึงแล้วกิ่งมาไว้อันนี้เดี๋ยวจังยกขวมเอา
เอา เอา
เดี๋ยวกิ้งไปรอพุ่นหรอก
เอาเจนี่
เออกิ่งไปน้ำก็ได้ไปกิ่งไปน้ำเรื่อยๆแม่มอันบักใหญ่เลยบัดเนี่ย
เอาไป เอาไปเกียร์พุ่นเนาะ
พูดล่ะระวังเด้อระวังเด้อ
เฮ็ดอีหยัง
แอน
ฮะ
ลุงเดชมึงอยู่ไม้มามึงหั่นน่ะใต้น้ำน่ะซื้อนามึงละ
โอ้ย จักอันใดเป็นอันใด
ดึกองค์
เออดึกกลับไป
มันจะดังดังลงมันดังดังไม่ขามันล้มมาผมส่งกันกัน
ตัวเพิ่นว่าไม่บ่มีสั
เออตัวเพิ่นว่าไม่บ่มี
โอ้
ก็สร้างเขาดังก็ดังเจ้าของดอก
เออ
เอ็นเอาไม้ขึ้นวุ้นอ่ะ มันยังไงไปได้ดัง
ไม่อย่างควันดีตัวน่ะ
ไม่ไผ่นี่ล่ะฝนมันปิวมาแต่พุ่นน่ะมันมีแต่กอไผ่เนาะ
ฝนพัดมาไปกับไฟ
เออฝนลมพัดมามันก็หักลงมานี่ล่ะ
เดี๋ยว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 ขวานนึงถิ่มอยู่เดี๋ยวก็ดูมาเลยนะเดี๋ยวเขาจะเอานี่ถิ่มมัน
นั่นน่ะไม้อ่ะโอ้
มันถือดังจริงนะ
งาทมจะดึงแห้งนะครับมันถึกถึกดังแล้วนะถึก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 เดี๋ยวก็ดังแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยแม่นแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ก่อน
เออให้ก่อนเดี๋ยวให้ลุงเดช ปลดให้
เอา เราไปว่าได้เด้อ
ยางมานี่ปลดไม้ไผ่ออกจากดังนี่น่ะ
เลยนั่นมัน
เออซื้อนานละ
มันไม่วันนี้มันจะเอาไปได้หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลดก่อนปลดก่อน เนี่ย
โอ้ยบอลรถ
บ่
โอ้เอ๊ะมันอยู่น้ำคือควายอยู่ขาเหรอมันหินค้ำ
เออ โอ้แนวนี้มันต้องเสียอยู่เบิดมือเลยเนี่ย
บอลบ่ได้ค้ำแบบว่าขาเขาบ่ได้ค้ำนะเอ๊ะมันหนักตัวนี่
อืม
ไม่ได้ออกกำลังกาย
โอ้ยอย่าว่าออกกันยังซื้อก็บ่ได้เนาะ
อืมยังสิออกกำลังอยู่ติ
ออกจะออกได้ยัง
ย่างเตะซ้ายเตะขวากันเบามันเพิ่นด้วย
โอ้ยกูมาเฮ็ดเวียกยังบ่เศร้าซุมื้อน่ะกูไปเฮ็ดแม่มันบ่ลืนเก่า
เออ
กูจักให้มันเศร้าก็ว่าเศร้า
มึงเห็นบ่ให้ให้น้าให้นั่นหญ้าจนเบิดซุงก่อนน่ะ
ฮะ
ให้น้าให้นั่นจนหญ้าบ่เหลือจักเส้น
แล้วว่าอยู่ว่าให้เกิดได้ปีนะท่าน
ว้าย
ปีนี้กินความได้เก็บความมันไม่หญ้าไหม ในหญ้าอยู่เขาอ่ะ
บ่เหรอ
เขาเมื่อเบิดได้สามสิบแปดกว่าปีน่ะบ่เคยกินไรนี่เที่ยวเว้ย ไอ้ที่ก้อนนั่นได้สามได้สองความ ว่าปีนั้นแรกได้สองความ
โอ้ยของเมียนแบบไหนล่ะ
เอามุดเบิ่งดีๆโอ้
บ่ไม่นะ ไปมาไผนะ
ปล่อยมันติดไว้หั่นละ
แม่ถิ่มแล้วไปยัง
ปล่อยมันติดไว้หั่นละ ว่าแต่มันบ่ของอยู่ดิน อืมบาด
เดี๋ยวขวานนี่ขวานนี่ใช่ว่าขวานนี่ก่อน
นี่นี่อยู่ซื่อนี่
ลากหนีก่อน เดี๋ยว
มันบ่ลากถึงว่าลากดังหมด
ป่ามันต่ำเตี่ย
โอ้ย
บานเนาะ
เอ้ย เอาเอา
ทำไม่เยอะพอละ
เอาเอาความมาแล้วบ่บัดน่ะ
แอนจับรถงานเนี่ย
หักเลยหักเลยระวังบาดมือเด้อไม่ให้หวกเด้อนะ
วางวาง
เดี๋ยวมันก่อยใช่
ไม่ให้หวกเด้อนะ
ว่าดึงแมวขึ้นทั้งคอคุณเลยครับ
โอ้ยมันหนักมันหนักมันหนัก
เอ้ยนี่ละ
เดี๋ยว เดี๋ยวลงอีกทีละเด้อ
สติ ตีแต่มันหน่อยเห็นเด้อเนี่ย
โอ้โอ้
โอ้ เจ้าก็ไม่เอาก็ไม่เอา
เออเก็บความไปเก็บความไป ปลาหมอปลาแดกดอกแล้วว่าเฮ็ดจังไดก็ได้แล้วว่า
ฝ่ายเหมาะกับใครไหม
อืม
วางเหรอ
ปลาหมอปลาแดกแล้วว่า เฮ็ดจังไดก็ได้เบิ่งทั้งพุ่นบ่มีบ่อนเลยมันมาหมดแล้ว
มันมาเบิดสาม
ทั้งพุ่นบ่มีบ่อนเลยพุ่นน่ะ บ่อ้ายบ่มีบ่อนเลยเงียบมิดซีรีส์พุ่นนะพุ่น บ่อนแต่แต่มันลอดตาด่าง
ขนาดนี้ซี
เออ
ตัดหัวใหม่มาใส่ไว้หน่อยนะ ยังมาโปะไป
บอกแล้วว่าตัด กอไผ่ใหญ่แต่ว่าลงมาจากกัน
ยาวลงไปเด็ดขาดอันขอไผ่น้ำอ่ะ
โอ้ลง
เจ้าของสิเหยียบ
โอ้ยลงจังลงมาลง
เออ
นี่ไม่หัวกันซื้อ ไม่หัวกันนี่ เดี๋ยวมันทิ่มใส่เนาะ
จุดละจะจะไปถิ่มใส่นอซั่น จะอยู่ไกลมันได้ก็ลากมาใส่
ลูกมีปลาต่ำ
ลากไปดูพี่ครับเนี่ย
ฮะ
ปวดออกให้จากดัง
ลูกมีปลาต่ำ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ก็อยู่นี่แหละ
โอ้
อ้างว่าแต่บ้านโตใส่เตาแก๊ส
หมดแล้วเออ
ไม่มีเท่าใดขนลงสาเบิด
ฮะ
ดึงไปเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำของอันนี้อยู่ ไอ้ดึงไป
ดูยังไงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดึงไป
ไม่อยู่
ระวังถิ่มไม้ใส่หัวกันนี่ล่ะ โอ้ยเราอยู่พี่ดอกเราอยู่พี่ดอก
ไป
ถิ่มไม้ใส่หัวพ่อใหญ่บ่ได้เด้อ คนหนุ่มบ่ลงให้ผู้เฒ่าลงไหมหัวขาวจอนพอนไหม โอ้ย
บอกว่าหมุนดังไฟรถหมุน
ดังไฟหมุนดังไฟ
จี้กินอยู่ในห้องอ่ะดังเลยนั่นน่ะ หารถกิน
แนวแก้หนาวก็มีพวก
จี้กินกินเนี่ยจี้กินนี่เดี๋ยวก่อนน่ะ จากการรถ ดังไว้
ตีนลูกทั้งนี้เป็นไหนเนี่ยเอ้ยมาเบิ่งลูกทั้งนี้ดู มันสิบกไม้มันสิตัวใหญ่มันสิลักออกเนี่ย
โอ้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยอย่าฟาไปสูดมันนู่
เออเดี๋ยว
บ่ข้างลูกมันก็อยู่นอกพุ่นอยู่
ลูกเคยอยู่ไกลละ
เออก็จะใจเย็นเจ้าถอยออกมาเนี่ยให้เพิ่นจะไปกวนป่า
ทิ้งไปไม่ได้ละ
เออขึ้นบ่ได้ก็อยู่หั่นละ
ลูกอยู่นี่นะเพราะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาขวบไม้อันเนี่ย
เพราะว่ามันเดี๋ยว
ไปเฝ้ายี่ม้อไว้
ต้องมาดึงทางในอ่ะ
เพราะว่ามันสั่นอยู่
ดึงทางในรถ ค่อยๆออกไปค่อยออกไปเออค่อยดึงไป
ยู่เข้ามาซอยเราดูนะ
เดี๋ยว
ยู่ยู่ลูกเข้ามาซอยเรา
ที่ม้อมาอยู่นี่น่ะ
ค่อยค่อยไหลไปไหลไปเลย
ค่อยเฮ็ดเดี๋ยวนี้เฮ็ดเฮ็ดคนเดียวไปเรื่อยๆ ถ้าเฮ็ดหลายคนแล้วมันนั่น
หมออยู่ตะกี้
ค่อยค่อยลูบไปรุ่น เดี๋ยวเอาเนี่ยไม้ออกก่อน
เอาไม้ออกเอาไม้ออก
ค่อยแล้วลูบเข้าไปรุ่นเลยนะ เพราะเพราะมันนี่มันดีมันเกลียน
อืม
มันจะพูดนั่น
รูปไปรูปมาคือยังสั่งไปมาเนี่ย
เออแล้วคนก็ลูบค่อยเฮ็ดไปแล้วด้วยลูบ
ที่เงียบแก
ปลาหลายๆไปใส่เบิดซะนะ
จากว่า
ม่วน
มันไปใส่เบิดพยากรรม
นาเดชน์แล้ว
ไว้แล้วดู
ลักปล่อยไปน้ำไปหรือ
รักปล่อยต้องข้างมาอยู่ราชวังเนี่ยต้องปล่อยเที่ยง
ป่าน้อย
โอ้โหออกทำไมผมโอ้โหออกทำไม
เอาไม่เอาเอาไปเออออกน้ำเนี่ยละเออ
ออกทำไมกันวะนะ
เออมาแล้วที่ไหนบ้างเนี่ย
เอาบาดนี้ยูลูกกลับไป
วันยาวเวลาถามวันได้ไหมวัน เอาอยู่รถป่ะ
เดี๋ยวจะลูกวันนี้แล้วอยู่
ก็ดังทางไม่ก็บ่มันหน่อย
นั่นน่ะเห็นบ่
ว่ามันออกหมดเลย
ง่าย จำเป็นแล้วเจ้าขนไม้มาใส่หลายเนาะ
อันนี้ไม่ไม่เก่าเนี่ย
สมมุติเอาไม่ออกก็บ่มันหน่อยไหม
อืมรู้ด่าละเราจะพยากรรม
ฮะ
มันก็เอาแต่ตูมันยังละ
เอาไว้มันไข่ปีหน้าน้ำเตี่ย
ซื้อปานเพียนลงลงไปเพียนไปถึงนี้ไว้
ถึงบ้าน ของเรื่องสิ
หูหูหูจะข่าวมันทุลี
เออหูตะเข่ามัน
เอาไปขึ้นมุมพยากรรมพุ่นละแล้วมุม
เออขึ้นมุมพุ่นละ
เออมุม
พี่อายุทางนี้เข้าไป
มันนั่นแล้ว
ทางนี้มันแก๊สทางนี้มันด่างมันเป็นถุงมันสัน
จัน ไปบางไป
ค่อยๆยู่ไป
โอ้ดูนั่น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 
ค่อยอยู่ไปค่อยอยู่ไป เอาเขาสามเหลี่ยมนั่นพอดีเลย
เป็นน้ำของก็ร้อนมาทุ่มสิบ
เสียยี่ห้อเตี๋ย
โอ้จมูกกับเปิงอยู่
โอ้ยขอบคุณราชาว่า
พูดข่าวมันเคียงๆอะไร
ข่าวเขาอยู่ไหม
หูจะข่าวมันทุลี
เออจะมาดึงนั่นไหม
จะไปดึงดังมันหูจะข่าวมัน
โอ้ย
โอ้ยก็ยังว่าให้พูดข่าวดังเนาะ
พูดข่าวมัน
เออพูดข่าวน่ะดังไหลลงมา
ดังเขา เออพูดข่าวเดี๋ยวเนี่ย
มันกองรถ
กอง
เออมันอยู่นั่นละ
เนี่ยหูจะข่าวเนี่ยหูจะข่าวเนี่ย
เออ
เดี๋ยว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 พ่อจะพ่อ
เชียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เบียดแล้วนั่นอยู่
จะป่าน้อยดอก
เอากับปลาด้วยเนาะ ตรงนี้มันบ่นั่นน่ะเดินไล่พุ่นแล้ว
เอ้าว่าสร้างว่าเต้นเห็นละขึ้นแล้วคือว่าป่าแล้วบ่เต้น ฮะ
ว้ายที่เงียบแท้
พูดอ่ะ
บ่ตัวนี้บ่เห็นไหม
เอาเอาตัวนั้นละ
เจ้าด่างใส่ไปเบิดแล้วมันเห็นจังได
ตัวอย่างก็เอารถรวม
บ่มี
ป่าสมกำหูจับความสิ
บ่มีป่าใหญ่ปานนั้นบ่บ่
อืม
อืม
บ่มีกันละมีแต่ปลาน้อย
ปลาไงมันไม่เท่านั้นละปลาหมอตาเทียนเจ้าอ่ะ
เออ
นี่ถุงเดียวเท่านั้นละ
ป่าทงเดียวมันสิมีฮอด
ว่าไปทั้งมุมพุ่นละทั้งเห็นเบิดแล้วมันนั่นละ
นั่นดินั่นดินั่นดิบ่มีจังได
ไปปลานี้น่ะ
วันนี้จังไดปลาตะเพียนน่ะ
ทั้งนั้นไปนั่นแล้วเจ้า
ซาดปลาตะเพียนถุงเดียวสิมาเอาให้มันได้อยู่ตลอด
เอาไปเทคำทั้งน่ะ
ทีมมันพกขึ้นฮอดหรือร้อนน่ะส่วนกัน
ครับ
ขึ้นฮอดเราก็บ่ดึงเนาะ
แล้วนัก
นั่นๆๆๆออกอีกซะเนาะ
เอาได้ยังเอาแม่รถ
อืม
สาวไปสาวไปสาวตีไป
สาวลูกมันขึ้นไป
สาวเด็กทางไหนน่ะสาวไปก่อน
สาวลูกเขาไปหา
หูดหูดดังหูดข่าวดังเข้าไปอีก
เออ
ตอนนี้หูดหูดข่าวดังเข้าไป หูดเข้าไปเออ
เอาพี่พญาเดียบเจ้านั่น
สาวลูกมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหละนั่นแหละ
เออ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 
เออทั้งนี้มันทนนั่นแหละ เดี๋ยวดึงเข้าไปยัง
ไปเอาดึงตีนขึ้นไป
อืม
ตอนนั้นมันคือบ่ขึ้นวัดนั่นทีมมันน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่ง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 
เออเดี๋ยวยูยูดาวดีก่อนเดี๋ยวก่อนให้เรา
ยูยูตีนด่างขึ้นมา ยูตีนด่างขึ้นมา
ให้พยากรรมยู ยูด่างขึ้นไปก่อน
ทางนี้ยูขึ้นมาแอน
เออ
ดึงตีนขึ้น
อ่ะโอ้
ยูตีนมันขึ้นมายูตีนมันขึ้นมา
ไปก่อนเดี๋ยว
สาวตีนขึ้นไป
เดี๋ยว ไอ้พยากรรมเนี่ยจะทั้งหมด
เอาเอา
ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นบอลนี่ขึ้นนี้ ให้เพิ่นยูให้
สาวตีนขึ้นไป ไหลตีนขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ยตายเบิดเลยเนาะปะนิดหน่อย
แต่มันตายรถ
โอ้ย
ตายโดยที่ตาย
ดับ
ขวบไปอยู่ทั้งพุ่นขวบไปอยู่ทั้งพุ่น
เออเออ
ลุงศักดิ์เจ้าขวบไปอยู่ทั้งพุ่น
ทางไหน
ขวบไปอยู่ทั้งพุ่นน่ะทั้งตะลีพุ่นน่ะ
คอยดึงมาดิฮะ
เออ นั่งทับด่างไว้พุ่นน่ะ
ไว้ดากขึ้นกูละ
เออ
เออนั่นน่ะ
โอ้ยอย่าพออย่าปวดมันบ่ตายหรอก
แล้วย่านป่าตายเนาะ
บอกโอ้ โอ้
โอ้ยดึงแล้วขึ้นดูมนจับแขนแล้วดู ซอยแล้วซอยแล้วเนี่ย
ว่าแท้มันตีนยันมาเบิ่งแน่นะ
เอา โอ้ตายตายตายบัดเนี่ย ขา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 ค่อยค่อยโอ้
โอ้ยาผมโต
เอาดึงแม่แหละคนที่ตกอีกแล้วนะ เอาหัว
เอาลูกด่างเลย
ว่าอาจจะแตกยังกันเลย
ลูกด่าอยู่จังไหนเดี๋ยวเพื่อนกำ
โอ
อ่ะ
เออ้
ยพออีกแม่หวย้
เออโอ ยเอาหมูขึ้นจากน้ำเนาะ บ่ขาดแต่ร้อยโล มันเหลือพอโตบ่เนี่ยซุ้มมันเต็ดออกไปหมดแล้วนะ
มันก็มึนนะมึงเดี๋ยว <laughs> มึนดีนะ
อยู่ตีนมันขึ้นมาอีกเออ
ขึ้นไป ได้เบิดได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นละ
มีป่าบ่ขังบ่
เออจะเอาแต่ปลาตะเพียนนะว่าปลานิลบ่เอา
เอาด้วย
เอาห่วย
เอาเอาอัน
เอาอยู่ดิ
เอาหมดแล้วก็ตัวไง
เดี๋ยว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  ออกไปก่อนด้วย
โอ้
มึนเท่าไหร่
บ่เอาแตะมูตัวน้อยละ
อ่าเอามึนน้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเบิ่งตัวหมูน้อยๆไหม
มาดึงนี่ขึ้น
ส้ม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 
มันมีแต่เพาะน้อยมันเอาป่าน แม่นได้เท่าได้เพียง
ดูด่ะโอ้ยได้หลายดอก จับเอาจับเอาไว้จับเอาไว้จับเอาตัวใหญ่มันไว้
ตายตาย
ห่วย
โอ้ยสามเมตรมันมื่นสาได้กับมื่นได้มื่นดี
โอ้ยน่ะน่ะไปอีกแล้วตัวนึงโอ้ยจับไอ้แอนจับไอ้
โอ้ยเอาไปทันแล้วเนาะ
โอ้ยเว้ย
หินคือมันมีอยู่วะ
อันนี้ไม่ต้องทำนี่ละ
กวดลงในแอนแอนกวดลงในตัวน้อยมันแอน
กดมันว่าไงสิปนินน่ะ
บัดนี้มันหมุนวะ
มันสิ
คือบ่เห็น
มันสิเห็นจังได้ข้างไม้อยู่ไสเนี่ยเจ้าว่า
ว่ายับไปทำน่ะ
เออได้ซ้ำนี่ก็เอา ถ้าอยากได้หลายมื้อเช้าเอาเงินมาเขาจะมาตลาดให้
เชียงมา
โอ้ยป่าตะครับพวกนี้มีตัวนี้ละ หมดตา
ตาย
มีแต่มูน้อยๆอยู่เนี่ยมูน้อยๆนี่ละ
เออ
มันมีป่า
เอาก็ยังเอามาตุ่มเอาปลาตะเพียนเนาะ
ปลา ปล่อย
พี่ตัวนึงชะ
สูงแบบซิกลงนั่นอีก
ปลาเพียมันเป็นปลาลอย
เออ
หินหลายคือว่าเห็น
ปลานี้มันเป็นปลาโอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนหนีอย่างด้วย
นี่นี่นี่ มันสิมันสิขาบ่แพ้แล้ว โอ้ปลาเข็งแล้วบ่ให้เอาเว้ย
กูได้ไปเถียงไปแล้วกว่า
เห็นน้อยนึง
น้อยก็ปล่อยลงไป
ปล่อยลงไปอย่าเอามันเนาะ พี่หนามันสิใจโอ้ยตายเบิดปลดลงเอาตะกับปลดออก นี่ละปลาหมอปลาแดกอะ
ตายเลยสิ โอ้ จะเป่าหัวถังเลยว่า
เอากับปลาตะเพียนถุงเดียวพอเจ้าเจียวเท่าไหร่
เอาว่าคนนี้ก็ได้
เอาจบซ้ำนี่ละคลิปเนี่ยคลิปหน้าพ่อกันไหม ปลาหมอปลาแดก